สวัสดีครับผมพี่พี่จ๋า วันนี้มาให้ฮานอยนะครับผมสามฮานอยเหมือนเดิมนะฮะฮานอย วันที่หกมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันพฤหัสนะฮะ หนึ่งฮานอยพิเศษนะจ๊ะศูนย์หก สองสี่ สองห้า สี่ห้า ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหก เก้าหกนะฮะฟันไม่เดียวเป็นสี่ห้าห้าสี่รุ่นหกรุ่นเจ็ดไปต่อมาเป็นฮานอยปกติศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก สองสี่ สี่ห้า หกศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็แปดหนึ่งฟันเม็ดเดียวเป็นสองสี่สี่สอง รุ่นห้ารุ่นหกไป ต่อมาเป็นฮานอย วี ไอ พี ศูนย์สี่ สองสี่ สามห้า สามเจ็ด ห้าแปด หกศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหกฟันเม็ดเดียวเป็นสามห้าห้าสามรุ่นเจ็ดรุ่นแปดไปนะจ๊ะอ่าทุกคนคือ เลขทูปทั้งสามฮานอยนะจ๊ะเลขทูปทั้งสามฮานอยโอ้โหงวดนี้สวยจัดเลยนะฮะเจ็ดเก้าห้านะฮะเลขทูปนะครับผมแล้วก็สายเบิ้ลศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามแปดแปดไปแล้วกันนะครับแนวทางคือแนวทางมีเข้ามีออกมีได้มีเสียเป็นธรรมดานะฮะ ก็หวังว่าพี่ๆจะพิจารณาเอาไปแทงนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมากลิงก์กลุ่ม วี ไอ พี อยู่ข้างล่างใต้คำอธิบายหรือว่าใต้คอมเมนต์ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ